เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่มีท็อปปิ้งที่เยอะที่สุดอีกหนึ่งร้านที่ไหนอะในจังหวัดพิษณุโลก
จริงปะนะ
อยากรู้ไหมล่ะว่าร้านอะไร
อะไรอะ
วันนี้พามาร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยลุงป้าสายสาม
ตรงไหนอะ
ถนนบรมไตรซอยยี่สิบแปด
สุโขทัยเหรอ
ที่พิษโลกใกล้ๆแมคโครเก่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำราคาเบาๆเริ่มต้นที่ห้าสิบบาท
ไม่แพง
บอกได้เลยว่าท็อปปิ้งเนี่ยเยอะมากน่ากินที่สุดสั่งเกี๊ยวต้มยำมาชิ้นเบ้อเริ่มเนื้อหมูแน่นๆหมูสับกากหมู
ใส่มาเต็มชาม
เกือบล้นแหละมีเหลืองต้มยำก็เส้นเหนียวนุ่มหมูบะช่อก็เนื้อแน่นกากหมูนี่ขาดไม่ได้ลูกชิ้นหมูสับก็จัดให้เต็มชามน้ำซุปต้มยำเปรี้ยวนำหอมมะนาว
อร่อยเมา
อร่อย
เอง
รสชาติกำลังดีอร่อยแบบไม่ต้องปรุงจะเพิ่มท็อปปิ้งอีกก็ตามใจเกี๊ยวหมูชิ้นโตเนื้อแน่น
น่ากินมาก
ไข่ต้มยางมะตอย
ยางมะตูม
กากหมูชิ้นโต
กรอบ
กรอบเกี๊ยวทอด
ออเดิร์ฟนำร่อง
ขอเวลาแป๊บ เรียบร้อยร้านเปิดเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามหยุดทุกวันจันทร์
ร้อย